This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านวันนี้นะครับกับเราสองคนผมวิทย์ สิทธิเวคินนะครับ
ผมไกด์รัฐศักดิ์ สกุลวัชรอนันต์ครับ
ล่าสุดนี้ทางภาครัฐเองนะครับมีมาตรการในการที่จะประคองและก็กระตุ้นนะครับตลาดทุนบ้านเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับดังนั้นก็มีความหมายว่าถ้าหากว่าเราไปซื้อกองทุนเพื่อนำไปใช้ในการหักลดหย่อนภาษีตอนนี้แหละครับเราก็จะมีโอกาสเยอะขึ้นเพราะว่าเงินที่เราสามารถไปหักลดหย่อนนั้นเยอะขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ากองทุนไม่ได้มีความหมายว่าเกิดมาเนี่ยนะครับเพียงเพื่อประหยัดภาษีแต่เพียงอย่างเดียวนะครับมันยังมีสิ่งที่เราเนี่ยถ้าเราวางแผนได้ดีเราอาจจะสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าผลต่างของการตอบแทนที่เรียกว่า capital gain ได้ด้วยคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเดินหน้าในการที่จะซื้อกองทุนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนี้เนี่ยเราควรจะทำความรู้จักกับอะไรบ้างและเราจะต้องคิดอะไรบ้างก่อนหน้าที่เราจะเดินหน้าไปซื้อกองทุนครับไกด์ครับ
วันนี้เนี่ยผมเอาประเด็นที่เฮียพูดมาเนี่ยวันนี้เฮียพูดในด้านในด้านที่เป็น upside ไปแล้วเนาะแต่เราจะมาคุยกันในโลกความเป็นจริงสักนิดหนึ่งว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีตลาดหุ้นอยู่บางประบางประเทศฮะทำ
อืม
perform ได้อือหือ
เขาเห็นก็บอกถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลงทุนไปก่อนโควิดกับตอนนี้ ไม่มีอะไรขึ้นเลยเพราะมันกลับมายืนที่เดิม
ใช่ครับ ถูกต้องครับให้คุณผู้ชมเดาเองนะฮะว่าเป็นตลาดหุ้นประเทศใดนะฮะแต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยเมื่อมันกลับมาอยู่จุดเดิม
อืม
บางคนไปซื้อตอนตอนขึ้นดอยฮะ
อ๋อตอนที่แพงอยู่
ตอนที่แพงอยู่กลายเป็นว่าเอ้าแทนที่ฉันประหยัดภาษีไม่ว่าฉันก็ประหยัดกำไรไปขาดทุนเลย
อืม
วันนี้ผมเลยจะมาเอาคำถามโลกแตกมาบอกว่าวันนี้ถ้าคุณจะซื้อกองทุนประหยัดภาษีให้จริงๆถ้าเราคุยกันตรงๆนะครับคอนเซปต์ง่ายๆซื้อกองทุนประหยัดภาษีมันต้องประหยัดภาษีแต่เงินต้นมันควรต้องอยู่คงที่หรือไม่ก็งอกเงยถูกต้องไหมครับ
อืม ควรจะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงสามเทคนิคครับที่คนซื้อกองทุนประหยัดภาษีต้องรู้
อืม
ถามว่าเป็นเทคนิคใหม่เหรอคุณไกด์ไม่ฮะเทคนิคเดิมฮะ
อ่า อืม
เออแต่คนเรามักจะลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
อืม
ผมพูดแบบนี้ครับวันนี้ผมมีหนังสือชี้ชวนฮะเป็นกองทุนเปิดเศรษฐกิจติดบ้าน
บริษัทลักทรัพย์จัดการกองทุนและชื่อคุณคุณ
ตรา วิทย์ติดบ้านฮะ
อ๋อชื่อบริษัทบลจบลจนี้
ชื่อบลจ อ่า
อ่าโอเค
ผมจะบอกให้ว่าตัวหนังสือชี้ชวนที่ผมทำเป็น mock up มาและรวมถึงพี่วิทย์อ่านเนี่ย
อืม
เวลาคนซื้อกองทุนประหยัดภาษีเนี่ยคุณเคยอ่านมันบ้างไหม
เอางี้เอางี้ไกด์ขอปันนี้นะคนจะไปประหยัดภาษีนะ
เออ เออ
ซื้อวันไหนรู้ไหม
ช่วงสิ้นปี
ถูกต้องใกล้ๆแล้วพอรู้ว่าถ้าเกิดไม่ซื้อตอนนี้จะไม่สามารถนำไปยื่นภาษีได้ทันของปียื่นภาษีต่อไปเวลาเคยไปซื้อหลายคนเป็นอย่างนี้ไหมครับไม่ได้ศึกษาเลยว่ามีกองทุนอะไรบ้างเดินเข้าไปบอกอยากหักลดหย่อนภาษีเคยไปซื้อแล้วเคยถามว่าผมมาซื้อกองทุนครับ เอากองไหนดีครับเฮียตอบว่าอะไรรู้ไหมครับ
บอกว่าไงครับ
พี่เลือกให้ผมก็แล้วกัน
โอ้
อันนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เราจะได้รู้และสำคัญมากครับใจความของหนังสือชี้ชวนประกอบไปได้อะไรบ้างเดี๋ยวนี้มาดูนะครับ
ผมบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับหนังสือชี้ชวนเนี่ย ผมพูดแบบนี้นะครับแม้ว่าคุณจะซื้อตอนไฟลนก้น
อืม
คุณจะต้องอดทนให้ไฟมันลนก้นก่อนที่คุณจะอ่านหนังสือชี้ชวนจบ
อืม
หมายความว่าถ้ามันลนก้นคุณแล้ว คุณต้องอดทนร้อนมาอีกนิดนึงเพราะถ้าคุณอ่านไม่จบเนี่ย
อืม
ก้นไหม้นะฮะ หมายความว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะประหยัดภาษีได้เนี่ยมันจะประหยัดไม่ได้อย่างจริงๆผมบอกก่อนครับก่อนที่คุณจะซื้อกองทุนผมว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดกับคนที่ซื้อกองทุนเป็นอยู่แล้วจะเหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเป็นเลยเนี่ยผมถือว่าวันนี้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนกันจริงๆเรื่องนี้เราเคยพูดไปแล้วนะครับในการซื้อกองทุนแต่ถ้าเราเอาเรื่องของประหยัดภาษีเป็นตัวตั้ง
อืม โอเค
ผมบอกก่อนว่ากองทุนมันคือ concept คือเอาเงินรวมกันมาเป็นกองและเอาไปลงทุนในตามที่ต่างๆแต่ทีเนี้ยกองทุนเนี่ยคุณควรจะต้องรับรู้ก่อนว่าคุณเสี่ยงได้มากขนาดไหน
อืม อืม
สังเกตไหมครับเวลาคุณไปซื้อกองทุนช่วงรีบๆเนี่ยพรางพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ครับ โอ ที Over the counter โอ ที ซี เขาจะบอกว่าทำแบบสำรวจก่อนไหมคะ
อืม
คุณต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับว่าคุณเสี่ยงได้แค่ไหน กองทุนมีความเสี่ยงอยู่แปดระดับครับ
อ๋อ
หนึ่งคือความเสี่ยงที่แบบเบเบ
อืม
ยิ่งใช้คำว่ายิ่งเสี่ยงต่ำเงินต้นยิ่งอยู่ครบ
อืม
ยิ่งเสี่ยงสูงเงินต้นมีโอกาสสูญหาย
ครับ
แต่ฉันได้ฉะนั้นยิ่งเสี่ยงเยอะโอกาสได้ก็เยอะโอกาสเสียก็เยอะมันเป็น high risk high return
อืม โอเค
ทีนี้ผมแบ่งออกมาเป็นแบบนี้ครับว่าก่อนที่คุณจะซื้อกองทุนเนี่ยในในหนังสือชี้ชวนเฮียจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะว่าระดับความเสี่ยงหนึ่งถึงแปดเนี่ยเอ๊ะหนึ่งมันคืออะไรสองคืออะไรสาม
อืม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคืออะไรผมจัด grouping มันไว้แบบนี้ครับ
อืม
กองทุนจะแบ่งความเสี่ยงตามระดับสินทรัพย์ครับผมใช้คำว่าในสี่อันดับแรกจะเป็นกองทุนตราสารหนี้
อืม
ตราสารหนี้ความเสี่ยงมากสุดคืออะไรรู้ไหมครับแค่ไอคนที่เราปล่อยให้ยืมเงินไปอ่ะมันไม่คืนครับ
ตราสารหนี้ก็มีความหมายว่าเราเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทที่เขาเนี่ยขายตราสารหนี้ให้กับเราแล้วเขาก็มีการบอกว่าเรานี้เนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนเท่าไหร่มีความหมายว่าบางคนก็เรียกกันว่า
ถูกต้อง
fixed income แต่ความเสี่ยงที่ไกด์บอกและนั่นคือ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นคือโอกาสที่เราจะถูกเชิดเงินไปไงครับ
คือบริษัทนั้นไม่สามารถคืนเงินต้นกลับคืนให้เราได้
ถูกต้องครับทีนี้ถามว่าทำไมในกองทุนตราสารหนี้เราแบ่งเป็นสี่ระดับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วระดับหนึ่งเนี่ยที่มันเสี่ยงต่ำสุดคือเงินฝากครับ
อื
โอกาสที่แบงก์จะเจ๊งมันน้อยมาก
ม ครับ
เขาเลยให้ใช้อันดับระดับหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพวกเงินฝาก
โอเค
แต่สอง สาม สี่มันจะเริ่มเสี่ยงมากขึ้นมากขึ้นพันธบัตรเนี่ยถือว่าเสี่ยงระดับสามนะครับ
โอ้เหรอฮะ
พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยครับแม้ว่ารัฐบาลจะเป็นประกันนี่นะครับเขาถือว่าเสี่ยงเป็นอันดับสามนะครับ
โอเค
และอันดับที่สี่ที่เสี่ยงที่แบบเสี่ยงกลางๆคือหุ้นกู้ครับ
อืมจากบริษัทต่างๆ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยหนึ่งคือเสี่ยงต่ำสอง
อืม
สาม สี่มันจะเริ่มสูงขึ้นมาแต่สูงสุดในบรรดาตราสารหนี้ก็คือหุ้นกู้คำถามคือว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่อยากจะเสียเงินไป นึกอะไรไม่ออก ขอดูกองทุนประหยัดภาษีปุ๊บเห็นความเสี่ยงต่ำอันหนึ่ง เริ่มวางใจได้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูนโยบายกองทุนนะครับ
อ่า
เพราะกองทุนไม่ใช่การฝากเงิน หมายความว่า ต้องดูว่ามีนโยบายคุ้มครองเงินต้นไหม นโยบายต่างๆ มีไหมในการที่ว่าลงทุนไปแล้วจะเป็นยังไง เพราะทั้งหมดนี้มันอยู่ในหนังสือชี้ชวนฮะ
โอ้แล้วหลายครั้งที่เราไปซื้อโลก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 เนาะพี่เอากองทุนกองหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็คำนวณภาษีเอาภาษีเป็นตัวตั้งไม่ได้นะครับ องค์ประกอบนี้สำคัญเช่นเดียวกันรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่มีนโยบายอย่างไร
ใช่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาคือตราสารหนี้
อืม
อันดับห้าเนี่ยที่มันเริ่มเสี่ยงขึ้นมาก็คือเขาเรียกว่าเป็นลูกผสมก็คือเป็นตราสารหนี้กับตราสารทุนรวมๆกันผมขอข้ามมาที่ห้าไป
อืม อืม
เพราะว่ามันจะเสี่ยงน้อยกว่าตราสารทุนคือหุ้นแต่มันจะเสี่ยงมากกว่าตัวตราสารหนี้เพราะเป็นการลูกผสมกัน
อืม อืม
แต่ไอ้ที่มันเสี่ยงขึ้นไปมากๆก็คือกองทุนรวมตราสารทุนหรือว่าหุ้นนี่แหละครับ อะไรก็ตามที่ลงในหุ้นมันมีขึ้นมีลงมันจะเริ่มเสี่ยงมากขึ้นครับและอันที่เจ็ดก็คือกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรม เอ๊ะถามว่าทำไมหุ้นมันดูไม่เสี่ยงเท่ากับหมวดอุตสาหกรรม เพราะหมวดอุตสาหกรรมเป็นการแทงไปที่อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง ไม่มีการกระจายความเสี่ยงครับ
อืม
มันเลยเป็นอันดับที่เจ็ด และอันดับที่แปดก็คือสินทรัพย์ทางเลือกเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดเยอะนะครับ
อืม
แต่ความหมายคือว่าคุณต้องรู้ตัวว่าถ้าคุณอยากได้เงินต้นอยู่ครบ
อืม
อย่าอย่า ขอโทษนะ อย่าซนไปใส่กองทุน ห้า หก เจ็ด แปด
โอเค
กรุณาช่วยอ่านด้วยหนังสือชี้ชวนเนี่ยถ้ารู้ว่าอยากแค่ประหยัดภาษีและไม่อยากขาดทุนไปตราสารหนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่พนักงานเนี่ยเขาจะมาขายของคุณเนี่ยอย่างน้อยคุณดูเทปนี้คุณควรรู้ก่อนว่าถ้าอยากประหยัดแน่ๆไม่อยากเสียเงินต้นแน่ๆ ไปตราสารหนี้ถ้าอยากจะหวัง capital gain อยากจะหวังกำไรในอนาคตค่อยไปตราสารทุน
อืม อืมเพราะฉะนั้นข้อแรกก่อนครับคนแต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันบางคนอาจจะดูแมนๆนะเคยเจอเป็นคนแมนๆมากเชื่อว่ารับความเสี่ยงได้ปรากฏลงไปปั๊บหนึ่งไปดูผลผลของการลงทุนปั๊บปรากฏว่าเช่นกองทุนสินทรัพย์เสี่ยงแบบนี้เป็นต้น ลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอนไม่หลับ อันนี้จะรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นประเมินตัวเองให้เรียบร้อยซะก่อนด้วยการดูไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ไกด์บอกระดับความเสี่ยงว่าอยู่ตรงไหนจะได้สบายใจไป
ครับ ถูกต้องครับ อันที่สองครับคือเรื่องของนโยบายกองทุนครับ
อืม
ตอนนี้เรามีกองทุนอยู่สามตัวนะครับคือแต่ก่อนเราจะเคยได้ยิน อาร์ ที เอ่อ แอล ที เอฟอาร์
อืม
เอ็ม เอฟ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น เอส เอส เอฟ
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ และ Thai อี เอส จี
อืม
ถามว่าสามตัวนี้เนี่ย มันก็รู้กันอยู่แล้วนี่แต่เรารู้แค่ชื่อหรือเปล่าครับเราต้องรู้ว่าไอ้สามตัวนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันคือนโยบายการลงทุน
อืม อืม
ระยะเวลาการถือครองและระยะเวลาการรับซื้อถ้าบอกกันตามตรงนะครับถ้าเราพูดกันถึงในแง่ความเสี่ยงการลงทุนเงินยิ่งอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งนานมันจะยิ่งเสี่ยงถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้านึกอะไรไม่ออกผมแนะนำให้เริ่มจากไทย อี เอส จี ครับเพราะระยะเวลาการถือครองเนี่ยมันแค่ห้าปีแบบวันชนวัน
อืม อ่าวันชนวันนะ
วันชนวันนะครับวันชนวันและถ้า ตัวไทย อี เอส จี เต็มค่อยไป เอส เอส เอฟ เพราะมันเป็น สิบ ปีแบบวันชนวัน
อ่าฮะ
และถ้าไทย อี เอส จี เต็ม เอส เอส เอฟ เต็มค่อยไปที่ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ คืออันนั้นน่ะถือจนครบ ห้าสิบห้า ปีแต่ต้องถือให้ครบ
อืม
ห้า ปีแบบวันชนวันเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะซื้อกองทุนแบบไหน ให้เริ่มจากความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด ด้วยระยะเวลาในการถือที่สั้นที่สุดก่อน
อันนี้ลดความเสี่ยงจากระยะการถือครอง
ถูกต้องครับ
เพราะว่ายิ่งเวลายาวความผันผวนที่คุณเจอก็ต้องเยอะเป็นเงาตามตัว
ถูกต้องครับ อย่างน้อยที่สุดคุณจะได้รู้ว่า อ๋อ ฉันรับความเสี่ยงได้เท่านี้เท่านี้แต่
อ่า
ไทย อี เอส จี ลงทุนในหุ้นและตราสารทุนตราสารหนี้ในไทยนะครับ
ในไทยเท่านั้น
แต่ เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ขอโทษทีนะเนี่ย เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ จะลงทุนทั้งในและต่างประเทศ
อ่าอันนี้แหละคือสิ่งที่จะถามเพราะว่าคนไทยจำนวนมากเลยเวลาซื้อกองทุนเชื่อว่าเอาเฉพาะลงทุนในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ มีความหมายว่าน่านน้ำที่เราจะไปลงทุนเราไปลงทุนที่อื่นก็ได้นะครับแต่ไทย อี เอส จี แตกต่างก็คือคนที่ผู้ที่ระดมทุนในบ้านเราแต่เพียงอย่างเดียว
ใช่ครับ และสุดท้ายเงื่อนไขการลงทุน เอส เอส เอฟ กับไทย อี เอส จี ซื้อได้แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อต่อเนื่องนะครับ
อืม
แต่ อาร์ เอ็ม เอฟ เงื่อนไขมันคือการ retirement ก็คือการเกษียณเขาบังคับให้ซื้อต่อเนื่องทุกปีนะครับหรืออย่างแย่สุดต้องเป็นปีเว้นปี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยถึงบอกว่าเวลาซื้อเนี่ยถ้านึกอะไรไม่ออกเริ่มจากระยะเวลาการถือครองที่สั้นที่สุดก่อนแล้วค่อยไล่ไปยาว ทีนี้แหละคำถามโลกแตก เอ๊ะ ถ้าเราถือกองทุนไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันเกิดกำไรอ่ะ
อืม
แต่ถ้าขายแล้วก็โดนภาษีปะ
อืม
เราจะทำยังไงกันดี
อืม
โลกแตกนะเฮีย
อ่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ครับเอาข้อแรกก่อนระยะในช่วงที่ยังไม่ถึงระยะเวลาถือครองที่กำหนดเอาไว้เรายัง exercise มันยังขายมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนก็มีความหมายเราก็ยังไม่ต้องขายมันอยู่ดีแต่ทีนี้เมื่อชนปั๊บก็จะต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าตอนนั้นเราพอใจถ้ามันกำไร
ใช่ครับ
พอใจหรือยัง
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจะทิ้งเงินเอาไว้ต่อให้เกิดว่าให้มัน profit มันเดินหน้าต่อก็ได้แต่ทีนี้สมมุติเราขายเอ๊ะจ่ายภาษีไหมเอ่ย
เออ
มันมันจะต้องรวมอยู่ในภาษีเงินได้หรือเปล่า
ผมเล่าแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วคนจะมีปัญหาคือว่าตอนนี้ผมถือไปแล้วสองสมมติผมถือผมซื้อไทย อี เอส จี
อืม
ตอนนี้ผมซื้อไปแล้วประมาณสองปี
อืม
กำไรมัน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืมอืม
แต่แบบอุทานในใจเฮ้ย
อ๋อนี่อันนี้ยังไม่ถึงวันวันครบกำหนด
ยังไม่ครบกำหนด ขายก็ไม่ได้
อืม
มันมีทางออกครับ
อ้าวเหรอ นั่นคือ
คือ สับเปลี่ยนกองทุนไปความเสี่ยงที่ต่ำกว่าครับ
อืม
วิธีนี้มันเปรียบเสมือนเป็นการทำกำไรออกมานะครับแต่แค่สมมติว่าตอนนี้สมมติกองทุนที่ผมถืออยู่เป็นกองทุนหุ้น
ครับ
เอ้า และเราจะทำกำไรยังไง แค่สับเปลี่ยนจากกองทุนหุ้นมาเป็นกองทุนตราสารหนี้ที่เสี่ยงต่ำที่สุดครับ
โอ้โห เข้าใจละพูดง่ายวัตถุประสงค์เนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยนะครับเอาเงินเอาไปอยู่ในการลงทุนยังไม่เอาออกมาใช้
ใช่
ถ้าเกิดเรายังมิได้ขายออกไปพูดง่ายไม่ได้ถ่ายถอนยังไม่ได้ขายแต่ยังคงอยู่ในยุทธจักรแห่งการลงทุนก็มีความหมายว่ายังอยู่ในกำหนดเวลาเหล่านั้น
ถูกต้องครับ
อันนี้ดีมากนะครับเรื่องการสับเปลี่ยนต้องทำไงบ้างกาย
ง่ายๆครับบางทีเนี่ยเราแนะนำว่าให้ให้ควรโทรไปถามกับทางคนที่เป็น fund manager ของเรานะครับแต่ทีนี้ผมผมย้ำนิดนึงว่าการสับเปลี่ยนทุกครั้งที่มีการซื้อขายสับเปลี่ยนมันจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นอยากให้ถามดีๆมันก็จะอยู่ในไหนฮะมันก็จะอยู่ใน
โอ
Fund Fact Sheet อยู่นี่
้
คุณต้องรู้ว่าค่าธรรมเนียมในการขายซื้อและสับเปลี่ยนมันอยู่ที่เท่าไหร่ณวันนั้น
อืม
บางทีมีกำไรโดนค่าธรรมเนียมไปมันเท่าทุนก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะสับเปลี่ยนต้องเช็คให้ดีว่าค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วเราจะได้อะไรกลับมาบ้างไหมเพราะการสับเปลี่ยนที่เฮียพูดครับมันไม่ได้สับและออกนะครับมันสับแค่ไปพักเงินและถ้าเราเห็นกองทุนไหนที่มันย่อลงมา เราก็สับเปลี่ยน ไปลงทุนได้อีกครับ
และการสับเปลี่ยนนี้ก็ไม่ต้องสับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับบางทีจะบอกว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเกิดว่า กองทุนที่เราถืออยู่หน่วยลงทุนมีมูลค่าเพิ่ม แต่ขณะเดียวกันก็ไม่แน่ใจบางทีขายบางส่วนก็ได้
ใช่ครับ
หรืออย่าเรียกว่าขายเรียกว่าสับเปลี่ยนกองบางส่วนก็ได้เพราะฉะนั้นระหว่างทางไม่ได้มีความหมายว่าต้องจมอยู่ตรงนั้นนะครับเพียงแต่ยังไม่เอาเงินออกมาสิทธิที่เราได้สิทธิภาษีที่เคยหักไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นก็ยังอยู่กับเรา
ใช่ครับทีนี้ ทริคนิดเดียวครับมันสับเปลี่ยนได้เฉพาะพวกเดียวกันนะครับไทย อี เอส จี ก็ต้องสับเปลี่ยนกันภายในวงของมันนะครับ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ต้องเปลี่ยนในวงของมันสามเทคนิคเนี้ยมันเหมือนผมว่าคนเคยรู้มาแล้วแต่บางทีเนี่ยเรามาพูดเพื่อเตือนสติอีกครั้งหนึ่งเพราะเราหวังว่ากองทุนประหยัดภาษีมันจะประหยัดภาษีจริงๆ
อืมเพราะท้ายที่สุดแล้วหักลดหย่อนแล้วถ้าเกิดว่า capital gain ของท่านออกมาเป็นลบหน่วยลงทุนท่านมีมูลค่าลดลงอย่างที่หลายคนเจออยู่แบบนี้อย่างน้อยที่สุดเราจะได้พอรู้ว่าเราจะสามารถได้แก้ปัญหาระหว่างทางได้ด้วยวิธีการอะไรบ้าง
ครับ
นะครับแต่ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่เอามาฝากกันในเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้และถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจที่หลากหลายแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพจเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud